การเดินลมปราณ ทุกวันตลอดเวลาทุกอริยบท ทั้งนั่งนอนยืนเดิน ในที่ที่มีอากาศ ที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย โดยการสูดลมหายใจ เข้าทางจมูก ยาวๆลึกๆให้เต็มทั้งปอด กลั้นลมหายใจไว้ เพื่อให้ร่างกายได้อากาศ ที่ดี นำอากาศ ที่ไม่ต้องการ ให้อยู่ในปอดจากนั้น นำลมหายใจออกจากปอด โดยการหายใจออกทางปาก โดยการเป่าลมหายใจ ออกทางปากยาวๆ เป็นลักษณะของการเป่า ลมหายใจยาวๆออกจาก ปอดทางปาก ให้อากาศที่ร่างกาย ได้ใช้ ประโยชน์แล้ว เหลือส่วนที่ต้องนำออก ให้หมดออกจากปอด อย่างสมบูรณ์ จากการเป่าออกทางปาก นำอากาศที่ร่างกายต้องการจาก ด้านนอกร่างกายสูดเข้าทางจมูก สูดยาวๆให้เต็มทั้งปอด ทำให้ปอดขยาย เต็มที่ได้อากาศที่ร่างกายต้องการเต็มทั้งปอด อากาศที่อยู่ในปอด เปลี่ยนเป็นอากาศ ที่ร่างกายไม่ต้องการต้องนำออก ให้นำออกจากปอดโดย เป่าลมหายใจ ออกทางปากยาวๆ ทำปาก ให้เป็นลักษณะของการเป่าลมหายใจ ออกทางปาก ให้อากาศที่ร่างกายต้องนำออกจากปอดให้หมดจากปอดอย่างสมบูรณ์ เมื่อเป่าลมหายใจ ทางปากออกจากปอด จนหมด ให้สูดลมหายใจเข้าปอดทางจมูก สูดยาวๆให้อากาศ ภายนอกที่ร่างกายต้องการ เข้าไปอยู่ในปอด จนเต็มปอด อากาศที่ร่างกายต้องการ ถูก ร่างกายนำไปใช้ เหลืออากาศ มีอากาศส่วนที่ร่างกาย ไม่ต้องการใช้อยู่ในปอด นำอากาศปอด นำอากาศจากปอดออกจาก ร่างกาย โดยเป่าลมหายใจออกทางปาก ให้อากาศที่ร่างกายต้องนำออกจากปอดหมดจากปอดอย่างสมบูรณ์ เป่าลมหายใจยาวๆทำลักษณะของปาก ให้เป็นแบบการเป่าลมหายใจ ทางปาก ให้อากาศที่ร่างกายต้องนำออกจากปอดหมดจากปอดอย่างสมบูรณ์ นำอากาศ ภายนอกที่ร่างกายต้องการ เข้าสู่ปอด โดยสูดลมหายใจเข้าทางจมูก สูดยาวๆจนเต็มปอด การสูดลมหายใจเข้าทางจมูกเป่าออกทางปาก ให้ อากาศที่อยู่ในปอด เป็นอากาศ ที่เป็นประโยชน์อย่างสมบูรณ์ต่อร่างกาย เป็นอากาศ ที่ถูกกำกับ ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กำกับให้เกิดเป็นลมปราณ กำกับทั้ง อากาศธาตุ กำกับทั้งธาตุดินน้ำไฟลม กำกับทั้งวิญญาณธาตุ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กำกับดูแลหล่อเลี้ยง ทุกธาตุ ทั้งวิญญาณธาตุ ธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ การเดินลมปราณ ทำให้เกิด การขับเคลื่อน ทั้งธาตุละเอียด ทั้งธาตุหยาบ ที่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิดเป็นลมปราณ เกิดการขับเคลื่อน ทั้งส่วนธาตุหยาบ ธาตุละเอียด ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ส่วนที่ รับรู้ได้ง่าย ที่เป็นส่วนธาตุหยาบ ส่วนธาตุละเอียด รับรู้อย่างละเอียด ส่วนธรรมละเอียด ที่เป็นเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียด รับรู้อย่างละเอียด ธรรม ที่เป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด มีความละเอียด มากกว่าธาตุ ที่ละเอียด คนสัตว์สิ่งของ รับรู้ได้ถึงธรรม ที่ละเอียด กว่าธาตุละเอียด คนสัตว์สิ่งของ รับรู้ถึงธรรมทั้งหมด จากการรับรู้ ถึงศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ดึงดูดบ่อเกิด ธรรมทุกธรรม ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ประกอบธาตุให้เป็นส่วนของธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร คนสัตว์สิ่งของ รับรู้ ถึงบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้ง่าย เป็นรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่เกิดขึ้นจาก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแล ตรวจตรา นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นชีวิต มีความเป็นยังอยู่ ให้รับรู้ ถึงธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กำกับดูแลบังคับสั่งการประคับประคองหล่อเลี้ยง รักษาตรวจตรา ให้ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีความเป็นยังอยู่ เป็นชีวิต ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ดำรง อยู่เป็นปกติ ตลอดเวลา มีความเป็นยังอยู่ ที่ เป็นทานเป็นศีลเป็นสมาธิ เป็นการเดินทางไหลเวียน กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหา ธรรมทุกธรรม รุกเข้าหา ธาตุทุกธาตุ ทั้งธาตุส่วนละเอียดส่วนหยาบ เพื่อให้ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทั้งหมดทุกธาตุ ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้เกิดเป็นธรรมเป็นธาตุ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ ดำรงสภาวะ ปกติ ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ทำให้ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่กันเป็นพี่เป็นน้อง ประคับประคองดูแลหล่อเลี้ยงรักษา ตรวจตรา ให้ รับ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ให้สามารถ อยู่ท่ามกลาง ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทำให้เกิดเป็นประโยชน์กับธรรมทุกธรรม ทำให้แผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทุกธรรม เกิดเป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นไปอย่างปลอดภัย ไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด อาจหาญร่าเริง ในธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประกอบ ธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็น ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นชาวศิวิไล เป็นกัลยาณมิตรชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างทานศีลสมาธิ ทำให้ เกิด ความเป็นยังอยู่ เป็นชีวิต ที่มักน้อยสันโดษ ชีวิต ที่ละ ปล่อยวางจากกิเลส ชีวิต ที่ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดำรง อยู่ ที่เป็นมักน้อย สันโดษ รวบรวมรักษา เฉพาะส่วนที่เป็น แผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อทำให้ส่วนที่เป็นแผนผังสำเร็จของธรรมกิเลสของธรรมอื่น ของธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นการ รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นต้นแบบ ของ ธรรมทุกธรรม ที่เป็นต้นแบบของการ ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นต้นแบบของ ความเป็นยังอยู่ ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่สร้างทานศีลสมาธิ เพื่อทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีความเป็น ยังอยู่ เป็นชีวิต ที่มักน้อยสันโดษ ละชั่ว ทำดี ละเอียดผ่องใสเจริญรุ่งเรือง ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่อย่างปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ที่กิเลส บังคับควบคุมสั่งการ หลอกลวง ให้อยู่ในโครงสร้างก ท ม ข อ ที่เป็นโครงสร้างหลอกลวงให้เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้คู่กรรมคู่เวรอาฆาตมาตร้าย เบียดเบียนจองเวรทำร้ายทำลายตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ที่เป็นไปตามอำนาจของกิเลส บังคับให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย ให้เป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้กิเลสที่มีอยู่ในซาก คนสัตว์สิ่งของ ที่ยึดธาตุ ที่ทำให้เป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เข้ามาเป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่คนสัตว์สิ่งของ เพื่อทำโครงสร้างกทมขอให้หนาแน่นขึ้น เพื่อบังคับให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย ทำให้เกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของ มากยิ่งขึ้น ทำวัฏจักร การไหลเวียนของกิเลส ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของมากขึ้น เพื่อไม่ให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่ให้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำให้เป็นคน เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตอสุรกายนรกโลกันทำให้คน สัตว์สิ่งของไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ กิเลสที่ควบคุมกำกับบังคับสั่งการธาตุ ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทำให้ธาตุไม่ประกอบกันเป็น ลักษณะมหาบุรุษ ไม่ให้ประกอบกันเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำให้คนสัตว์สิ่งของ แตกต่างจากซึ่งกันและกัน ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่รักไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ไปตามอำนาจของกิเลส ที่ปรากฏ เป็น ความเป็นยังอยู่ เป็นชีวิตที่ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ที่กิเลส ทำให้เกิดการทำร้ายทำลาย คนสัตว์สิ่งของ ให้เกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของ นำมากิน นำมาเป็นเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ นำมาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นไปตามกำกับ ควบคุมสั่งการ ของกิเลส ปิดบังบิดเบือนไม่ให้รู้ ว่า คนสัตว์สิ่งของอยู่ในสภาพไม่มีทาน ไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้าข้อ อยู่ในสภาพของการทำร้ายทำลาย ตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ของคนสัตว์สิ่งของ จึงทำให้เกิดเป็นซาก ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ กิเลสปิดบังไม่ให้รู้ว่า ซากร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เป็นที่อยู่อาศัยไหลเวียนของกิเลส เพื่อ เข้าสู่ร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนา แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทั้งหมด ดึงดูดบ่อเกิดให้เกิดเป็น ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ในทุกกรณี ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เราได้อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ครูบาอาจารย์ของเราได้นำพวกเรามาตลอดที่สุดแห่งธรรม เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเราไปพร้อมๆครูบาอาจารย์ อย่างปลอดภัย ไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด อาจหาญร่าเริงในธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็ว ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกขั้นตอน เกิดการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างทานศีลสมาธิ สร้าง ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อาหาร ที่ได้จากพืช สาหร่าย เห็ด แร่ธาตุ ไม่นำซาก คนสัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหาร ไม่นำมาเป็น เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่เป็นไปตามการ บังคับของกิเลส สร้างชาวศิวิไล สร้างกัลยาณมิตรชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างชุมชนสังคมยุคชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเราไปพร้อมๆครูบาอาจารย์ สร้างที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นเจ้าของที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรร่วมกันอย่างสมบูรณ์ตลอดที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร